เอาละตอนนี้มันก็มี การเปิดกาชาของคุณยูราเจน้ำแข็งของเรานั่นเองนะครับดาบใหญ่แล้วด้วย ดาบใหญ่กว่าตัวอีกไม่รู้ถือไปได้ยังไงนะ วันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชา30อันกันนะครับ มาลุยดีกว่าครับ ลุยครับ เจเป็นผู้หญิงครับ เราต้องเอาผู้ชายมาล่อนะครับ นี่ พ่อหนุ่มบ้านรวยอันนี้ก็รวยแต่ว่ามันเป็นหนุ่มน้อยนะเอาแต่หนุ่มใหญ่มาแล้วกันเหลือที่ว่างไว้เอาเบนเน็ตมึงอยู่ทำไมเนี่ยไปเบนเน็ต
いいだろう。
เขาเอาแต่ผู้ชายสูงใหญ่หน้าหล่อเรียว บ้านรวยเท่านั้นนะครับ โอเคมามี3หนุ่มหล่อส่วนสล็อตที่4เอาไว้ให้สาวอยู่ มาดูกันว่า คุณเจ๊น้ำแข็งยูล่าเขาจะมาอยู่กับเราหรือเปล่านะอูระมา
天女盤石。
ขอตีนู่นตีนี่แก้เขินไปก่อนมาคุณยูร่าครับ คุณต้องมาอยู่กับแก๊งเราแล้วนะอุ้ยอันนี้ซื้อได้อ้ายเดี๋ยว ขอสัก3อันเอาพอดีด้วย เฮ้ยไปเปิด10อันแบบกระจอกกระจอก แก้เคล็ดไปก่อน มันต้องได้ของเกลืออยู่แล้วอันนี้ ไม่ต้องสืบกดข้ามไปเลย นี่ของเกลือครับ และ อาหารจานหลักเราอยู่ตรงนี้นี่แหละตรงนี้ <laughs> เสียงหลง <laughs> เสียงหลงเขินเจน้ำแข็ง ไป1 2 3ยูรา let's go เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไม่ต้องเดี๋ยวพูดพร่ำทำเพลงอะไรวะลุยเลยไม่ปิดตาด้วยขี้เกียจ เจ๊น้ำแข็งไม่เลือกเราอะ แย่ว่ะ ดาบใหญ่เหมือนกันแต่กูไม่ใช้หรอก เล่นตัวอื่นดีกว่า บ้าเอ้ยไปว่าแก๊งหนุ่มๆเรายังขาดดีลุกไปสินะบอยแบนด์ยังไม่ครบทีมโถ่ ขาดดีลุกไม่ใช่กูกดซ้ำออกมาแล้วมันกดอีกรอบหนึ่งเราได้ดีลุกหลุดเลทมานี่เหี้ยเลยนะ เพชรไม่พอครับ